คุณพ่อหนูบอกขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลยมันเร็ว
มันก็บอกไม่เอาไม่เอามันบนสะพานสูงใช่ไหม
มันเร็ว
นุกนุกนุกขึ้นเลยขึ้นเลย
มันเร็วปรี๊
มันเร็วปื๊ดไปเลยนะ
ด
เอาแล้วสี่คนขึ้นไปเลย
อุ้ยอุ้ยทำไมตัวนี้เขาเป็นอย่างเงี้ย
แล้ว
ไม่รู้ว่าตัวใหญ่มากเลย
มันเป็นอะไรปะวะ
ชากลัวไหม
หรือเป็นเพราะขนมันคุมไม่เฉย
อย่างจะใส่เสื้อ
ที่มันท้องปะ คุณเป็นแม่ลูกอ่อนแน่เลยเนี่ย
เป็น รัชพาเหรอคะ
พ่อ สวัสดีครับ ผมชื่อกรภพครับ สวัสดีครับแต่ผมชื่อกรเข็มครับ สวัสดีครับผมชื่อกรเนกครับ
อ้าวเด็กๆไปไหนกันวันนี้
ไปดูลิง
ไปดูลิงเหรอ
เอาใหม่บอกป้าเอาใหม่
ไปดูลิงไหมคะที่ไหน
ไปดูเล่นลิงที่เสนาครับ
ลิงร้องยังไงคะ
จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
เช็คเหรอ <laughs> ถึงแล้วมาดูลิงนะคะ
เฮ้ยเพิ่งมันกินแล้วก็คายอ่ะ
ไม่ใช่เขาปอกเปลือกลูก เห็นไหม เออเขาทานอะไรมันอ่ะ
ขอกล้วยมาครับ
พี่ซันเอาเลยค่ะ ใช่ก็ต้องเอาไม่ต้องแกะสิอุ๊ยอุ๊ยทำไมตัวนี้เขาเป็นอย่างเงี้ย
แล้ว
ไม่รู้ว่าตัวใหญ่มากเลย
มันเป็นอะไรปะวะ
ชากลัวไหม
หรือเป็นเพราะขนมันคุมไม่เฉย
อย่างจะใส่เสื้อ
ที่มันท้องปะ คุณเป็นแม่ลูกอ่อนแน่เลยเนี่ย
แก่เหรอ
ตัวเมียแม่
ไม่ต้องแกะให้เขานะลูกเดี๋ยวเขาแกะเอง วันนี้ก็พาเด็กๆมาให้อาหารลิงนะคะ ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มาทานหมูกระทะค่ะโอ้โหบรรยากาศดีมาก
โอ้โห
อร่อยด้วยค่ะ
ปิ้ง ปิ้งกันทุกอาทิตย์
น้ำจิ้มแซ่บมากค่ะ มาดูน้ำจิ้ม
โอ้ยน้ำจิ้มมาค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาดูน้ำจิ้มนะคะ
พี่น้ามาถ่าย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเรียวเรียวเลย
มาพอดี
มาพอดี
อันนี้ของแท้
อันนี้ของอ้าวเดี๋ยวเขารู้เขาที่แล้วไม่แท้เหรอ
น้ำเงินมาด้วย
อาตุกเป็นยังไงคะ
อร่อยมากๆค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดดูน้ำจิ้มน้ำจิ้มสีน้ำจิ้มเด็ดจริงๆเลยค่ะโอ้เดี๋ยว
โอ้โห
YouTube ต้องมาใช่ไหมคะวันนี้
ถ่ายอยู่
ค่ะ
อันนี้น้องอลิสทาสแมวนะคะ แมวมาทั้งตัวเลยค่ะวันนี้ทาสแมวของแท้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณย่านะคะ
ถ่ายเป็นรูปด้วยสิลูก
เอาแล้วความวุ่นวายมาอยู่สู่นี่นะคะ
ไม่
เอาแล้ว
ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวจะไป อันนี้ไม่ได้อะไร อันนี้ อันนี้ไม่ทัน ค่ะพี่นัท
โอ้ยคุณแม่เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ มาก
เยี่ยมที่สุด
อันนี้เป็นของประจำบ้านเราเลยนะคะกระทะอะไรอย่างนี้
ว้าว
มีที่บ้านพร้อมไม่ต้องเช่าไม่ต้องซื้อ
เออดีมากเลยอ่ะ เพราะว่าถ้าไปกินที่ร้านก็คือคนละ200คนละ199 แล้วนะ
ใช่ กินบ่อยมากดูตัวสิ
เนี่ยดูสิ
จริงๆแล้วจะไปเขา
บอกเลยว่า ถ้าไปกินร้าน ถ้าไปกินที่ร้าน หมดนี่ก็คือเป็นพันหลายพันมาก
จริงๆแล้วจะไปเขาใหญ่ ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะคุณยาย เออใช่ไหม
เร็วๆถ่ายย่า
นี่
วันนี้ย่าวันนี้คุณย่างามมากเลยนะคะ
กดไลค์กดแชร์
จับตะไคร้อ่ะตะไคร้
ธนพงศ์บอกสับละเอียดเลยครับ
ระวังระวังมันร่วงนิดนึงนะคะ
โอ้ยบ้านเราวิวดีมากเลย วิวดีมากๆ
ใช่ค่ะ ปลอดภัยไร้โควิดแน่นอนค่ะ
เย้
เอาได้
นี่กินได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลย
มาเลยค่ะ อร่อยมาก เพิ่มความอวบค่ะ
กินยังคนเนี้ย
คนนี้ห้ามค่ะ คนนี้โดนหมอสั่งห้าม
อ่า
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วไม่เดี๋ยวเขาอัดวิดีโอเลยไหมจ๊ะเอาฟังของเยอะมาก
เดี๋ยวเขาสับ
พี่มีนเอาเรื่องไปสั่งทางไหนก่อนนะ
เดี๋ยวเขาสับตะไคร้แม่
เจ้ามือใหญ่ค่ะ มาแล้ว
เดี๋ยวถ้ารวยมีแจกคนละล้านหมด
โอ้โห เอาอีกแล้ว
รวยแล้วเตรียมตัวอีกแล้ว
แล้วออกคลิปหนูด้วยนะ
เพราะกะลาอีกแล้วหมาก็โหใหญ่
ยังไงคะเราอะคนอยากกินหนึ่งอัตรา
ทำไมพระจันทร์พี่นัทกับโบที่นั่นนักไงมันหอม
อ้าวโบเตรียมทำให้พ่อเลย
โบเหมือนเดิมลูก
ทำให้พ่อทำให้พ่อ อ้าววันนี้สัมภาษณ์คุณย่าหน่อยนะคะ
เดี๋ยวพี่
เป็นไงคะมาทานหมูกระทะอร่อยไหมคะคุณย่า อร่อยมาก ชอบอะไรมากที่สุดคะคุณย่าคะ ชอบทานอะไรมากที่สุดคะในนี้
ชอบอะไรคะ ผักกับหมูกับเส้นทุกอย่างเนี่ยชอบ
โอ้
วันนี้ทำได้ดีเพราะว่า
โอ้โห
เอาวันตักให้ละเอียด
สุดยอดเลยค่ะ รู้ใจ รู้ใจ
บ้านโน้นทายคายทานคาย
อ๋อเหรอบ้านนู้นคายลืมไปไงเพราะเป็นครั้งแรก
หมูไม่เหมือนกัน
เออหมูเสนาหมูเสนาเป็นเรื่องในโบเขารู้ดี
ร้านนี้แนะนำค่ะ
ร้านนี้แนะนำ
มาจากเสนานะคะ
เอ้ย
อร่อยอร่อยใช่ไหมคะ
พูดถึงอายุในวิดีโอนะพูดถึงอายุ
วันนี้ยังไงคะ
อายุ
ไปทำพ่อให้น้องวันเลยค่ะ
โอ้หนูต้องไปขึ้นรูปอายุธไหมเนี่ย
เลือด
เดี๋ยวไปขึ้นรูปอายุธกันนะ
โอ้นี่โอ้โห
งงเลยใครอายุ อายุสุดยอดพอคุณพ่อไปว่าไงนะ
พ่อไปไงนะชวนคุย
แม่ คุณย่าบอกว่าไอ้หนูจะลดน้ำหน่อยสิลูกแม่หนูเปิดไม่เป็น
ใครเอาเปิดนี่
ตีบอก
ไอ้
โอ้โห ดูสิคะ
เดี๋ยวจะไปล้างมือเลยนะ
การทานหมูกระทะก็ดีแบบนี้แหละค่ะ การทานหมูกระทะก็ดีแบบนี้นะคะทำให้ทุกๆคนมาสุมหัวกันนะคะ แล้วก็ได้คุยกัน ไม่เป็นไรค่อยลดค่ะนัดสวยอยู่แล้ว
ไม่ไหวแล้วตอนนี้ขึ้นมานี่แล้ว
อลิสบอกสิคุณแม่สวยอยู่แล้ว หุ่นสวยอยู่แล้ว
ตีโป่งตีโป่งแล้วโหลดต่ำมาจาก
กล้องพี่นัทสวยจังเลยอ่ะ
พี่มีซื้อให้พี่นัท
อ่าคนนี้
อ้วนเห็นไหมล่ะแปลกไหม
แล้วพี่จักรทำไมหัวโน
บอกอีนี่ ไม่โนมีคนพูดเหมือนกันไม่โนหรอกไอ้น่ะ
นี่ไง
อาชี
แสงหรือเปล่านี่นะ
สะท้อนแสง ไม่โน
นี่
ไหนไหนลองมาดูซิเดี๋ยวในคลิปเรามาดูซิ
โนแต่เด็กไงเป็นมาแต่เด็กไม่ได้โนตอนนี้
ไม่ม
ไม่โน
ี
ไอ้นี่2,000กินกันไป10 คน
เห็นไหมล่ะ
อ๋อตอนจักรยานล้มใช่ไหมคะอาวันต้องเล่าแล้วล่ะค่ะ จักรยานล้มยังไงคะ เดี๋ยวคนในคลิปไม่รู้นะคะ คุณผู้ชมไม่รู้นะคะ
โอ้ตอนเด็กคุณพ่อหนูโลนมากค่ะน้องนะ
โลนมากค่ะ
ค่ะ คนนี้ค่ะ
วันนี้
เบิร์ดคำสิว่าว
มดคำติว่าว
นี่จักรยานซ้อนสี่ค่ะลูก
จักรยานซ้อนสี่ก็ได้
ยังไงคะยังไงคะ
ขึ้นบนสะพานใช่ไหมลูกขึ้นบนสะพานคุณพ่อก็บอกอาวันก็บอกว่าไม่เอาหรอกพ่อวันต้องนั่งหน้าใช่ป่ะคุณพ่อถีบแล้วก็
ฟังเดี๋ยวอันนี้ ยืนด้วย เพราะ
อา
ล้อ
อาวันน้อง
วันอายุเท่าไหร่คะ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
น้องเล็ก
ประมาณสัก5 6 ขวบ7 ขวบได้ไหมคะ
โอ้โห กอดคุก
เสร็จแล้วได้ไงรู้ไหมคะคุณพ่อหนูบอกขึ้นเลยขึ้นเลยอาวันก็บอกไม่เอาไม่เอามันบนสะพานสูงใช่ไหม
ขึ้นเลยมันเร็ว เนี่ย มันเร็ว
นุกนุกนุกขึ้นเลยขึ้นเลย
มันเร็วปรี๊
มันเร็วปื๊ดไปเลยนะ
ด
เอาแล้วสี่คนขึ้นไปเลย
อ้าวใครมั่งยังไง
ใครมั่งใครมั่งก่อน
นี่คน นี้ซ้อนหลัง
คนนี้
ตายเลย
ด้านหลัง
แล้วก็อาวุธชัยหลังอานัท
เอาใจ
โอ้โห พอลงสะพานเท่านั้นสะพานสมัย
โลนแท้
มันเป็น
เร็วปื๊ดเลย
ก่อน
ของสะพาน
สะพานเนี่ยน้องนัทมันเป็นลูกลังใช่ไหมลูก
เอาค่ะ
ต่อด้วยลูกลังถนนลูกลังคอสะพานเนี่ยมันก็มีทางเชื่อมระหว่างลูกลัง
เย่
กึกกึกนิดนึง
กับปูนลูก มันก็กึกกึกเสร็จล้อไปนู่นแล้วล้อ ลงน้ำไปเลยค่ะล้อ หัววันไถลูกลัง แทบแย่
ๆเดินกลับบ้านเกือบไม่ไหวอ่ะ
นี่แล้วพวกข้างหลังก็มาทับเอาวันอีกใช่ไหมแล้วคุณพ่อทำไงรู้ไหมบอกไม่ได้เราต้องไปงมล้อก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคุณย่าตีไป
ล้อหาย
งมเสร็จแล้ว
ในคลองชลประทาน
ช่วยกันถือกลับบ้าน
คนละส่วนสองส่วน
แล้วคุณพ่อหนูพูดไงรู้ป่ะเองน้องเล็กเอาชิ้นเล็กๆไปลูก ช่วยกันถือกลับทุกคนตลกบอกเปิก
จะร้องไห้ก็ไม่ได้ต้องสตรองนะ
หนักมากเลยอ่ะ
อันนี้
หนุก
ช็อตแรกก่อนเดี๋ยวค่อยอนัทข้ามกองถ่าย พอก่อนนี่พอ
คุณย่าคะลูก7 คนเป็นยังไงคะ
7 คนเป็นไงครับ
แม่ไม่มีผู้หญิงจะเล่นกับเขาแล้วก็ไปเล่นกับผู้ชายโอ้โหกองถ่านนะเผาถ่านแดงๆ
อุ้ย
เขาผ่านเด็ก
หนูนึกถึงน้ำมนต์เลยอะกูจะเป็นอย่างนั้นจังเลย
เออว่า
ไม่มีผู้หญิงเล่น
นี่ของอันนัทถ้าใครข้ามได้เก่ง
อานัทเป็นผู้หญิงก็ให้ข้ามตามขวางสั้นหน่อยผู้ชายตามยาวแต่ตามขวางชอบ
อยู่กลางกองถ่าน
โอ้
แล้วถ่านจุดไหมถ่านจุดไหม
ตุกเลยนี่แดงเลย
จุดเลย
ด่างเลยเนี่ย
ขายังเป็นแผลเป็นอยู่เลย โดนกัดคุณพ่อหนูเนี่ย
อลิส หนูอ่านไปอลิสเนี่ยอลิสหัวเราะ
โดนกัด ดีนะที่หมดยุค
ไม่งั้นอาวันด้วย
อุ้ย
หนัก
ดีนะสามกอนมันไม่มีถ่านเผาตอนเนี้ย
โอ้อยู่บ้านนี้เหงือกแห้งค่ะ
ค่ะ
ไหวแน่เหรอ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปทานกันก่อนนะคะ
ไหวนะ พอบ๊ายบายขอบคุณจ้า
อ้าวกำลังทำอะไรกันคะ
หมูกระทะขึ้นมานี่
ขึ้นมาตรงนี้แล้วเหรอคะ
หลังจากกินแล้วก็ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายด้วยกัน
แต่ดูเขาออกกำลังกาย เราไม่ได้ออกดูเขาออก
เป็นบ้านนักกีฬาค่ะ
อ๋อ
ยิ่งดูหนักยิ่งผอม เขานะไม่ใช่เรา
คุณย่ามาเปลี่ยนบรรยากาศจ้า
สนุกไหมคะคุณย่า
จ้าเห็นลูกหลานก็ดีใจ
เห็นไหมคะคุณย่าใส่ชุดสวย
ดีใจ
คุณย่าใส่ชุดสวยเกินนะคะ
มัน
นี่ไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆ
นั่นลูกเท่านั้นแต่ง
คุณย่าเกินลูกเกินหลานไปแล้ว
แม่สีเหลืองวันนี้มันสีเหลืองไม่ว่ากัน
น้องนัทจ๋าคุณย่าสนุกมากสนุกวันนี้ได้ 2,000
โอ้โห
อายุ 1,000
โอ้เดี๋ยวนี้รายได้เยอะนะหลานมา
อันนี้ผักแท้ด้วยเหรอ
5,000
ครับผม5,000 สุดยอดเลย
วันนี้พี่ยุทธทำท่อเว้ยเอาตังค์ให้พี่ยุทธเสร็จ
มาทำท่อแล้วก็ให้ตังค์ให้ได้ตังค์ด้วยใช่ไหมคะ
เมื่อกี้หนูให้เมื่อกี้วันให้ตังค์คุณพ่อใช่ไหมค่าหมูกระทะคุณพ่อให้คุณย่าต่อ สรุปคุณย่ารับคนเดียว
อ้าว เดี๋ยวทุกคนจะไม่รู้เดี๋ยวให้อาวันไปแนะนำบ้านเราหน่อยตรงนู้นสมาชิกตรงนู้นนะคะ
โอ้โห
บ้านใครอีกอะ
เอาบ้านใหญ่ของบ้านใหญ่
ว่าแล้วเราพูดถึงใครบ้างไง
นี่คือต้นตระกูลนะคะ
นี่นะคะโอ้โหดูคุณปู่เรานะคะสมัยนั้น
นี่ค่ะคุณพ่อ คุณแม่นะคะนี่คือครอบครัวใหญ่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็แตกออกมาค่ะ
ค่ะ
แตกออกมาเป็นครอบครัวนี้ค่ะครอบครัวนี้
ค่ะวันนี้นะคะ
ครอบครัวนี้คือลูกคนที่สามนะคะของคุณพ่อคุณแม่เต็มนะคะคุณพ่อเต็มคุณแม่ชวี
นี่นะ ค่ะ
นี่ ตอนเด็กๆน่ารักดูน้องนัทติ๋วน่ารักดูผู้หมวดดูผู้หมวด
เหมือนกรพบนะหนูว่า
ตัวเองผู้หมวดไหม น่ารักเนาะ นี่
ใช่ค่ะ
อาวันชอบรูปนี้ดูรูปคุณยายหน่อยคุณยายที่รักของเราคุณยา
อาสามกร คุณยาย
ยดูแลหลานๆมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
ไปอยู่บนสวรรค์กับคุณปู่แล้ว
นี่ดูรูปนี้
นี่สามก้อน
สามกรไม่คิดเลยมันจะทะเลนขนาดนี้ ดูไอ้กรเล็ก น่ารักอ่ะน้องเนอะ
นี่นะคะ ตอนน้องบวชนะคะ
ตอนบวชดูดิ
ดูคุณปู่ดูคุณปู่ต้องจับมือด้วยนะเกินไป
ดูคุณปู่ ยังจับ มันไส้ โอ้โหนี่ขี่ช้างนะคะผู้บวชขี่ช้าง
นี่ค่ะ พวกเรามีความสุขกันมากนะคะใช่ขี่ช้างค่ะ
ขี่ ใช่อันนี้บวชที่วัดพนัญเชิงนะ
ใช่ค่ะวัดพนัญเชิงอยุธยาบ้านเรานะคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะผู้บวช
นี่ค่ะ
นะคะ
โอเคค่ะ
บวชแทนคุณพ่อแม่โอเค
ใช่ค่ะ ดู
อันนี้
ตอนนี้อานัทก็กำลังเรียนปริญญาโทไปด้วยนะคะอ๋อปริญญาเอกพูดผิดทุกขอโทษค่ะ
สอบหนังสือ
เรียนออนไล
ว่าที่ด็อกเตอร์นะคะ
น์ เรียนออนไลน์ค่ะ บ๊ายบาย
ก็เลยได้กลับบ้านนะคะคุณย่าก็จะมีความสุขมากเลยลูกหลานเยอะ
ใช่ลูกหลานดีๆชื่นใจ
เดี๋ยวอีก2 ปีเจอกันนะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณย่าจะจัดงานอายุครบเท่าไหร่นะคะ
ทำบุญให้คุณย่า
โอ้ตั้งนานแล้ว
89 90 90
โหตอนนี้ทุกคนบวกกันใหญ่เลย ค่ะตอนนี้คุณย่าเราก็เห็นสวยๆอย่างนี้
87
87 แล้ว
คุณย่า คุณย่าพวกเราต้องต่ออายุให้คุณย่า
วันนี้อลิ
ส่วน
สอนภาษาอังกฤษทั้งอนุบาลและด็อก
น้องสาวนะคะ ก็สอนภาษาอังกฤษให้คุณหลานค่ะ
แต่ว่าหลานไปไหนเราไม่รู้
นี่เด็กป.2 นะคะเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะคะ